โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้นะครับเป็นคิวของหนุ่มสายเมือง นี่ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ลูกค้าเป็นเขาเรียกอะไร นักเดินทางท่องเที่ยวตามระยะเวลา แล้วก็โอกาสว่างๆนะครับ แน่นอนครับมีแผนมี plan ว่าจะไปท่องเที่ยว และก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องจัดกล่องข้างเพิ่มเติม เพื่อบรรทุกสัมภาระอ่าเดิมทีเนี่ยลูกค้ามีชุดกล่อง SHAD สี่สิบแปด เป็นชุดบนอยู่แล้วนะครับ พร้อม rack ท้ายตรงรุ่นของ SHAD อ่าดูเต็มๆเขาก่อนอ่าสำหรับชุดข้างชุดนี้นะครับ เป็นข้างของคอลเลกชันเดียวกันก็คือ SHAD เอช เอช ยี่สิบสาม ตัว SHAD เอช เอช ยี่สิบสาม ตัวนี้ต้องเกริ่นกันก่อนนั้นเพื่อนนะว่า อันนี้เป็นงานติดตั้งของของ SHAD เขาเลยนะครับ ตัว SHAD ยี่สิบสาม เนี่ย เวลาติดตั้งกับ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ไม่ต้องตกใจนะ เพราะตัวกล่องเนี่ย rack มันบังคับให้ตัวกล่องเนี่ยมันลู่ อ่า มันลู่เข้าไปแบบนี้ คือเขาต้องการให้ตัว rack มันเข้ารูปไปกับชุดเบาะแล้วก็ชุดเหล็กจับหลัง มันก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้ คือถ้าสมมุติว่าเราดูด้านหน้าเนี่ยอาจจะดูปกตินะครับ อ่าสำหรับ SHAD ยี่สิบสาม เนี่ย อันนี้ผมยืนตรงๆแบบการ์ดแฮนด์นะ จากจุดของการ์ดแฮนด์จะมีความกว้างเนี่ยไม่เกินสักประมาณผมให้หนึ่งฝ่ามือนะเพื่อจากการ์ดแฮนด์เนี่ยสักประมาณสักหนึ่งฝ่ามือนี่ครับ อ่า แล้วก็มีอย่างที่เคยบอกว่ามีเทคนิคนะเวลาเวลาเราอ่าติดตั้งเสร็จกล่องข้างเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราขับขี่เนี่ยแนะนำให้เราขับขี่โดยใช้เข่าของเราเนี่ยแหละเป็นตัวกะระยะ อ่า เปิดเข่าออกนะครับ เราจะได้กะระยะได้อย่างถูกต้อง นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราถอดกล่องดูกันนิดนึงครับว่าสำหรับตัวกล่องข้าง ยี่สิบสาม เนี่ยกับชุด rack ของเขาเนี่ย rack ตัวนี้จะเป็น rack สาม พี ของตัว SHAD เขาเลยนะครับ เปิดฝาครับนะครับ เปิดฝาก่อนที่จะถอดกล่องนะครับ ตัวดึงดึงสลักตัวนี้ลงนะครับ และยกกล่องขึ้น อ่าปึ๊บ แบบนี้ครับ ที่จะถอดได้เลยแบบนี้ อ่าฮะในส่วนของตัว rack สาม พี เดี๋ยวผมย้ำก่อนนิดนึงสำหรับกรณีที่เพื่อนๆจะสั่งซื้อตัว rack ข้าง คือใครที่มีตัว rack ท้ายของ SHAD ชิ้นนี้อยู่แล้ว เป็น rack ท้ายของ SHAD แท้ๆนะ ตรงรุ่นของ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ซึ่งใส่ได้ตั้งแต่ปี หนึ่งหก จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นโมเดลเดียวเลยนะครับ ซึ่งตัว SHAD เนี่ยเขาจะมีรูมาให้อยู่ สอง รูบริเวณนี้ rack ท้ายนะ ผมพูดถึง rack ท้ายก่อนนะ มีรูมาให้ สอง รูบริเวณนี้นะครับ ตัวรู สอง รูตัวนี้นะครับเขาทำมาเพื่อยึดกับ rack ข้าง ตรงรุ่นของ SHAD เป็น สาม พี หรือ สี่ พี ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือเวลาเราติดตั้งเนี่ยจำเป็นมากๆนะเพื่อนนะ จะต้องถอด อ่าคลายน็อตทุกจุดก่อน คลายน็อตทั้งหมด นะครับ รวมถึงตัวน็อตของถาดบนชิ้นนี้ด้วยนะครับ คลายทุกจุดให้หมดให้มันออกแนวหลวมๆ รวมไปถึงการคลายน็อตที่พักเท้าบริเวณนี้ด้วย นะครับ เพื่อให้ตัวพักเท้าตัวนี้มันขยับตัวได้หน่อยหนึ่งนะครับ พอตัวพักเท้าขยับตัวได้แล้วเนี่ย เราทำการประกอบชุด rack ข้างเข้ากับรูสองรูนี้ก่อน นะครับ แล้วก็จึงจัด rack ข้างเนี่ยให้มันเข้ากับรูตรงบริเวณนี้นะ แปลงดูนี้ นะครับ อ่า เมื่อใส่เสร็จแล้วปั๊บ จะเห็นว่ามันตรงรูหมดทุกอย่างแล้ว อ่า นะครับ เราจึงค่อยๆขันน็อตเก็บแต่ละรายละเอียดแต่ละจุด โดยเรา อ่า ใส่ตัวถาดตัวนี้กลับไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ทำเช่นนี้ เวลาที่เราจะใส่ rack ข้าง มันใส่ไม่ได้ <laughs> นะครับ รูมันจะเหมือนไม่ตรง นะ ซึ่งเราก็พยายามทำให้มัน ให้มัน อ่า เขาเรียกอะไร ให้มันเข้ากันให้ได้นะครับ อาจจะต้องมีออกแรงดึงกันบ้างนิดหน่อย ใช้คำว่านิดหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ แต่เป็นของแท้และของตรงรุ่นของ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ผลิตโดย SHAD นั่นแหละนะครับ ในความหมายก็คือถ้าท่านใดที่สั่งซื้อไปแล้วเนี่ย อ่า มี skill ช่างอยู่แล้วใส่ได้แน่นอน แต่ถ้าไม่มี skill ช่างแล้วมีความกังวลว่าจะใส่ไม่ได้หรือใส่ไม่เป็นเนี่ย ก็อาจจะต้องหาช่างผู้ชำนาญงานนะครับ เพื่อที่ติดตั้งชุด rack ชุดนี้เข้าไปนะครับ อ่ะ เวลาเราใส่ นะครับ เปิดฝาก่อน แล้วใส่ตัวนี้เข้าไปที่เขี้ยวล็อกของเขาปึ๊บ นะครับปึ๊บ อ่ะ ทีนี้เวลาเรากดนะครับ กดให้มันเข้าล็อก ดึงตัวนี้ครับ สลักล็อกเนี่ย ดึงไปข้างหน้า แล้วกดตัวคำว่า press เนี่ยครับ ลงมาให้มัน ให้มันเข้าล็อกของเขา ปึ๊บ เมื่อมันเข้าล็อกแล้วเนี่ยนะครับ ตัว ตัว อ่า สปริงตัวเนี้ยนะครับ มันจะเข้าล็อกแบบนี้เลยปึ๊บ นี่ฮะ สปริงจะไม่ค้างอยู่แบบนี้นะ ถ้าสปริงค้างแบบนี้แสดงว่ายังไม่เข้าล็อก นะครับ กดให้มันเข้าล็อกแบบนี้ อ่า เรียบร้อย ปิดฝาครับ ปึ๊บ อ่า อีกจุดหนึ่งที่เราต้องปึ๊บ ดูกันนิดนึง ฝา นี่ครับ ตัวฝาตัวนี้ของ SHAD เนี่ยนะ น็อตที่เขาให้มา อันนี้เป็นน็อตของ SHAD เลยนะแท้ๆเลยนะ เห็นไหม มองเห็นนะตรงนี้ที่นิ้วชี้นะ น็อตที่ SHAD ให้มาเนี่ยเป็นน็อตหัวเป่า เราเรียกว่าน็อตหัวเป่าสีดำ นะครับ ก็จะเป็นน็อต เอ็ม สิบ นะครับ ตรงรุ่นของเขาเลย แต่เมื่อเราใส่กล่องซึ่งเป็นระบบ สาม พี เข้าไปเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวฝาพลาสติกตัวนี้ฮะ มันอาจจะขบกับตัวน็อตตัวนี้อยู่บ้าง นะครับ เมื่อมีทางแก้สองทางก็คือเปลี่ยนน็อตตัวนี้เป็นน็อตหัว taper นะครับ ซึ่งเป็นสแตนเลสก็ได้นะครับ หรือใช้งานไปสักพักถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมาเนี่ยจะใช้งานไปสักพักเนี่ย มันก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบปกตินั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าอาจจะต้องออกแรงกันหน่อยสำหรับชุดแหลกข้างชุดนี้ที่จะใส่ให้มันตรงรุ่น แล้วก็ทำให้มันออกมาได้ใช้งานได้อย่างปกติแบบนี้ครับ โอเค สนนราคาทั้งเซ็ตนะครับ เดี๋ยวจะใส่ราคาของกล่องบน สี่สิบแปด ลิตรไว้ให้ด้วยนะครับ รวมถึงเบาะพิง ถาดล็อก ราคาแหลกท้าย แหลกข้าง และก็ของข้างของ SHAD เซตนี้ คอลเลกชันนี้เดี๋ยวใส่ไปให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิม ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกที วันนี้จะไปก่อน สวัสดีครับ